อ้าวปุ้ยไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะป้า
นี่รู้ยังพึ่งบ้านเนี่ยมีแฟนแล้วนะ มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วก็มาบอกฉันว่าไม่มีเวลาหาแฟนสงสัยคงอายอ่ะแฟนขับแค่มอไซค์ อ้าวพึ่งไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้หยุดจ้ะป้า แล้วนี่ป้าไปไหนมาแต่เช้าคะเนี่ย
ไปตลาดมานะสิ ประตูเกะกะจริง ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาเลยนะ
หนูมัวแต่ทำงานนะคะป้า
แล้วนี่ทำงานอะไรอยู่ล่ะ
หนูทำอยู่ฝ่ายบุคคลค่ะ
อ้าวเป็นแค่ฝ่ายบุคคลเองเหรอ ป้าก็นึกว่าเป็นผู้จัดการเหมือนลูกสาวป้าซะอีก เนี่ยเงินเดือนก็20,000อัพเลยนะ ดูป้าสิแทบจะไม่ต้องทำงานเลย
ค่ะ
นี่รู้ข่าวเปล่าหลานบ้านโน้นน่ะได้ข่าวว่าโดนจับเพราะขายยา สมัยนี้นะงานการไม่รู้จักทำกันเอาแต่สบาย เราอะอยู่บ้านใกล้ๆกันไม่ได้ยินข่าวบ้างเลยเหรอเราให้ป้าฟังบ้างสิ
หนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกค่ะป้า วันๆหนูก็ทำแต่งานอะกลับบ้านมาก็ดึกแล้ว
ทำงานเยอะขนาดนี้รวยตายแล้วมั้ง
ไม่หรอกค่ะป้า ก็พอกินได้แหละ
ลองไปสมัครบริษัทลูกป้าไหมล่ะเดี๋ยวป้าบอกให้เงินเดือนดีนะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูทำตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ ว่าไง ไอ้เต่าลูกยายแม่น่ะนะ ป้าขอตัวแป๊บนะ เออว่ามาเลยว่ามาเลยฉันฟังอยู่
ใช่ค่ะ บ้านเลขที่ตามที่ปักหมุดเลยนะคะ แล้วนี่ใกล้ถึงยังคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยืนรออยู่หน้าบ้านนะคะ
ไปไหนแต่เช้าอ่ะพึ่ง
ไปทำงานค่ะป้า
อ้าวแล้วนี่ไปทำงานยังไงล่ะรถก็ไม่มี
หนูรอแก๊ปมารับค่ะ แต่นี่ก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว
นั่งแก๊บอย่างนี้ทุกวันอ่ะเปลืองแย่เลยดูอย่างลูกป้าสิเขาทำงานได้อ่ะก็ออกรถละไม่ต้องมาเรียกแก๊บให้เสียเวลา ป้าเห็นพึ่งทำงานทุกวันกลับบ้านก็ไม่เป็นเวลาป้าว่าออกรถก็ดีนะ
คือตอนนี้หนูยังไม่พร้อมเลยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็ตั้งเยอะ
ลองดูรถที่มันไม่แพงก็ได้ไม่มีรถมันก็ลำบากอย่างนี้นี่แหละ เอางี้เดี๋ยววันหลังติดรถลูกป้าไปลงกลางทางก็ได้นะเดี๋ยวป้าบอกให้เอง
ไม่ดีกว่าค่ะป้า หนูไปเองน่าจะสะดวกกว่า ฮัลโหลค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ รถมาแล้วเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะป้า
พึ่ง
ค่ะป้า
ทำไมวันนี้กลับไวจังอะ
อ๋อ วันนี้หนูเคลียร์งานเสร็จไวอะค่ะป้า ก็เลยกลับก่อน
อ๋อแล้วนี่กลับมายังไงล่ะอย่าบอกนะว่าเรียกแก๊ปอีกแล้วอะ
วันนี้หนูนั่งรถเมล์กลับค่ะ ถ้าวันไหนกลับไวอะหนูก็จะนั่งรถเมล์หนูว่ามันประหยัดดี
โห ลำบากขนาดนี้หาแฟนสักคนสิจะได้ไปรับไปส่งลูกป้านะขนาดมีรถแล้วอ่ะแฟนเขายังไปรับไปส่งเลย ทั้งหล่อทั้งรวยเลยนะหาแบบนี้สักคนสิพึ่ง
หนูไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะป้า แค่เวลาสนใจเรื่องของตัวเองอะบางทีหนูยังไม่มีเลย
หาเวลาให้ตัวเองบ้างนะพึ่งวันหยุดอ่ะก็ไปเที่ยวบ้างอย่างลูกป้าไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลยชีวิตจะได้มีความสุข
ค่ะป้า งั้นเดี๋ยวหนูขอเข้าบ้านก่อนนะคะ นั่นดิแก วันๆนะ ฉันเดินออกไปนอกบ้านทีไรอะต้องเจอป้าแกตลอดเลย เหงาอะเหงาชัวร์แต่ป้าแกชอบพูดอวดลูกตัวเองบ้าง พูดถึงลูกคนอื่นเขาบ้างอะแบบนี้ฉันไม่โอเคมากๆอะแก อืมโอเคแก
พึ่งไปทำงานเหรอ
ค่ะป้า มีอะไรหรือเปล่าคะ
จะออกจากบ้านอ่ะก็ล็อกประตูดีๆนะได้ข่าวว่าไอ้เดฟอ่ะท้ายซอยอ่ะมันชอบขโมยของคนอื่น
เดฟเพื่อนหนูอะนะ ไม่น่าใช่นะป้า
โอ้ยเธอจะไปรู้อะไรวันๆก็ไม่มีเวลาอยู่บ้านมันติดยาบ้างเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะป้า งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ
ไปซะละกลางคันปากเลย
ขอบใจมากนะที่มาส่ง
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เออ พรุ่งนี้อย่าลืมเต็มเอกสารมาด้วยนะ
ได้
หืมยายพึ่งมีแฟนทั้งทีหาดีๆก็ไม่ได้ อ้าวปุ้ยไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะป้า
นี่รู้ยัง ยายจอยอ่ะมันสอบไม่ติดนะมหาลัยอ่ะโถนึกว่าจะเรียนเก่ง
แต่ที่หนูรู้มาน้องจอยเขาอยากเรียนมอเอกชนนะคะป้า เพราะว่ามันมีคณะที่น้องเขาอยากเรียน
โอ้ยเธอจะไปรู้อะไรเขาก็อ้างไปเรื่อยแหละ มีใครที่ไหนจะเข้าเอกชนถ้ามันสอบไม่ติดอ่ะ นี่รู้ยังพึ่งบ้านนี้มีแฟนแล้วนะ มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วก็มาบอกฉันว่าไม่มีเวลาหาแฟนสงสัยคงอายอ่ะแฟนขับแค่มอไซค์
เขาก็คงจะรักกันจริงนั่นแหละค่ะป้า ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ไม่เหมือนลูกฉันการงานก็ดีแฟนก็รวยรวย จะหาทั้งทีแทนที่จะหาให้มันดีๆวันก่อนนะฉันชวนไปกินข้าวก็ไม่ยอมไปทำเป็นหยิ่งสุดท้ายแล้วเป็นไงได้แฟนเป็นคนขับมอไซค์ ฉันละไม่อยากยุ่งจริงเลย
กำลังพูดถึงเรื่องหนูอยู่หรือเปล่า ขอร่วมวงด้วยนะคะ
อุ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะพึ่ง
หนูก็มาทันที่ป้านินทาหนูนั่นแหละค่ะ นี่ถ้าหนูมาไม่ทัน ป้าก็คงจะใส่ร้ายใส่ไข่คนอื่นเขาไปทั่ว แล้วถ้าเรื่องไหนที่เกี่ยวกับหนูอ่ะ ป้ามาถามหนูก่อนก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าเรื่องไหนอ่ะเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ป้าเห็นอะไรก็เอามโนไปเรื่อย
เออคือ
หนูรู้นะคะว่าป้าเหงา ป้าอยากหาเพื่อนคุย เพราะว่าลูกป้าไม่ค่อยกลับบ้านไม่ใช่หรอคะ ถ้าหนูเอาเรื่องลูกป้าไปพูดบ้างอ่ะ ป้าจะรู้สึกยังไง เรื่องคนอื่นอ่ะใครๆเขาก็พูดได้ แต่ถ้าพูดเรื่องที่ไม่รู้จริงอ่ะ แล้วก็เรื่องที่คอยที่จะจับผิดคนอื่น จะดูถูกคนอื่นอ่ะ พอเถอะนะคะป้า คำพูดพวกนั้นไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกดีหรอกนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนพูดอ่ะดูดีด้วย หนูหวังว่าป้าจะเลิกเป็นป้าข้างบ้านที่คอยยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ หนูไปแล้ว